เดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทดลองเกี่ยวกับ วิทยาศาสตร์ มองมาที่ข้างหน้า คนที่นั่งข้างๆหันตัวมาด้วยค่ะ อย่าหันแต่หน้า หันตัวมา คุณครูเอาอะไรมาคะ เวลาเด็กๆ สังเกตไหม เวลาเด็กๆหิวน้ำ เด็กๆไปเปิดน้ำกิน น้ำมันไหลเป็นยังไงคะ ไหลช้าๆ ไหลเร็ว ไหลน้อย ไหลช้า โอเค ไม่เหมือน ตอบมาไม่เหมือนกันเลย พายุ โอ้ย แผ่นดิน แผ่นดินไปหยิบแก้วแผ่นดินมา
ไม่เร็ว ไม่เร็ว
ลีโอ ลีโอไปหยิบแก้วลีโอมา ไปยืนข้างๆ ตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ลีโอมายืนตรงนี้ก่อน อย่าเพิ่งบัง เปิดน้ำกิน คุณครูจะปิดฝาอันนี้ไว้นะ พายุเปิดแล้วก็เอาแก้ววางห่างๆ มันอย่าไกลเกิน ให้เพื่อนเห็นน้ำไหลด้วย เปิดมา ไหลเป็นยังไงคะ ปิด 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 ถือก่อน มาทางนี้ มาทางนี้ ทีนี้ต่อไปลีโอ ลีโอเปิดบ้าง อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวครูจะเปิดฝา เมื่อกี้คุณครูปิด ปิดไป น้ำกินไม่เป็นไร ต่อไปครูจะเปิดฝาอันนี้ ครูจะเปิดฝาอันนี้ มาดู สังเกตดูที่ลีโอเปิด ไหลเป็นยังไงคะ ปิดได้เลยค่ะ ระหว่างคุณครู ระหว่างพายุกับลีโอ ลีโอไปยืนข้างนี้สิ ให้กินก่อน มายืนทางนี้ ยืนทางนี้ อย่าพึ่งสิ ระหว่างลีโอกับพายุ น้ำใครไหลแรงคะ
พายุ
ฮะ
พายุ
ใครคะ
พายุ
ของลีโอ คุณครูทำอะไรคะ ของพายุคุณครู
ปิดฝา
ปิดฝา
ปิดฝาแรงกว่า
ปิดฝาแรงกว่า
และเปิดฝา ไหลเยอะ
ปิดฝาไหลแรงกว่าใช่ไหมคะ ของลีโอเปิดฝาไหลเป็นยังไง ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทดลองว่าจริงไหม เพราะอะไรทำไมมันถึงไหลไม่เท่ากัน เกิดจากอะไร แกไปเก็บขอบคุณค่ะปรบมือให้สองคนหน่อย
อายุเก่งอ่ะ
ฮะ อายุเก่ง
โยเก่ง
อายุเก่งกว่า
อายุแสดงเก่ง
ว่าเรากำลังสบายปรบมือกัน เดี๋ยวให้เอาไปเติมน้ำเอาให้เต็มนะคะ เต็มขวดเต็มถึงฝาเลย ให้ตัวแทนนะไปเปิดไปเอาน้ำมาเชิญค่ะ ส่วนคนที่เหลือเดี๋ยวมาหยิบกะละมังหรือถาดจะไปวางที่โต๊ะตัวเองส่วนตัวแทนมาค่ะหนึ่งคน หยิบไปหนึ่ง สังเกตขวดน้ำเราซิเป็นยังไงคะ เป็นยังไงคะ ขาวเพราะอะไร น้ำเปล่า ทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆมองซิมองตรงที่คุณครูติดสกอตเทปซิ มองหาที่มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กช่วยกันดึงออก มันมีกี่ซี่คะ เอาหาดูให้เจอสองซี่นะ ไม่ต้องยกออกจากกะละมังค่ะ เดี๋ยวให้ช่วยกันดึงแบงว่าเรากำลังสบายคุณหัวเราะกัน หัวเราะกัน ฟังคำสั่งครูก่อน ให้ช่วยกัน เรามีสามคนใช่ไหม ให้ช่วยกันคนหนึ่งอาจจะจับขวดอีกคนหนึ่งอาจจะดึงข้างบนอีกคนหนึ่งอาจจะดึงข้างล่าง ให้ดึงพร้อมกัน ดึงพร้อมกันเลยทั้งข้างบนและข้างล่าง สังเกตที่สองรูไหลเท่ากันไหมคะ
ไม่ไหลเท่ากันเลย
ไม่ไหลเท่ากันอันไหนข้างบนไหลเป็นยังไงคะ
ไม่ไหล
รูบนไหลเป็นยังไง
ไม่ไหลเลย
ไม่ไหลเลยแล้วรูล่างล่ะ
รูล่างไหลเยอะ
รูล่างไหลเป็นไงคะ ไหลแรงใช่ไหมคะ เอ๊ะเกิดจากอะไรนะทำไมรูบนไม่ไหลทำไมรูล่างไหลแรงอย่าบีบ เอาตั้งไว้เฉยๆ อย่าให้มันออกนอกกะละมังค่ะไม่งั้นครูจะให้เด็กเอากะละมังมาทำไมคะ เอาไปแกะทั้งสองหรือยังนะคะ แกะแล้วใช่ไหม อันนี้ไหลไหมคะ อ่ะข้างบนไหลไหมคะ ไม่ไหลแต่ข้างล่างไหลใช่ไหมอ่ะอันนี้ล่ะ ข้างบนไหลไหมคะ
ไม่ไหลเลย
ข้างล่างนะคะ
ไหล
ไหลใช่ไหม อ่ะทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆตอนนี้เราปิดฝาอยู่ใช่ไหม อ่ะเอาคนเดียวไม่ต้องช่วยกันเยอะ เปิดฝา อ่ะเราเปิดฝาที่เหลือสังเกต อ่ะที่เหลือสังเกตสิ อ่ะเปิดฝาแล้วเป็นยังไงคะ ไหลแรงแล้วอ่ะ เราปิดฝาขึ้นแล้วเราปิดฝาขึ้น ปิดฝาขึ้นเลย
มันยังไหล
อ่ะพอปิดฝาแล้วเป็นยังไงคะ อ่ะไหลเบาหรือไม่ไหลอ่ะลองเปิดฝาขึ้น เราปิดฝาขวดน้ำน้ำไหลเป็นยังไงคะ อ่ะตกลงยังไงปิดฝาน้ำเป็นยังไงคะ ถ้าเราเปิดฝาขวดล่ะคะ รูไหนที่ไหลแรงคะรูบนหรือรูล่าง รูล่างรูบนล่ะคะ ไม่ไหลเลย ตอนเราเปิดฝาขวดเด็กๆคิดว่าทำไมน้ำมันไหลแรงคะ
ลมมันเข้า
ลมมันเข้า
ลมมันดัน
ลมมันดัน
ดันข้างล่างมัน
อ๋อมันก็เลยพุ่งใช่ไหมคะเอ๊ะแล้วถ้าเราปิดฝาล่ะทำไมมันไหลน้อยล่ะคะ
ก็เพราะว่า ลมมันไม่เข้าไป
อ๋อเพราะว่าลมมันไม่เข้าไป ลมมันไม่ดันมันก็เลยไม่ไหลใช่ไหมคะแล้วก็ไหลน้อยใช่ไหมคะโอ้เยี่ยมมากเลยนะปรบมือให้ตัวเอง ทีนี้ อีกอันหนึ่งเดี๋ยวจะให้เด็กๆลองเล่นกัน ทีนี้คุณครูจะลองให้เด็กๆบีบขวด บีบดูซิว่าน้ำไหลเป็นยังไงคะ ลองบีบลองบีบ เอาขวดตั้งสิอย่าล้มเอาขวดตั้งบีบเฉยๆไม่ต้องเอียงขวดเอาขวดตั้ง
มันน้ำตกเลย มันน้ำตกเลยอ่ะ
ลองปล่อยสิลองปล่อยลองไม่บีบสิไหลไหมคะ และถ้าตอนบีบล่ะเป็นยังไงคะ ปิดฝาแล้วบีบปิดฝาแล้วบีบค่ะ เตชิดเปิดฝาแล้วเป เป็นยังไงคะ
ไหลแรง
ถ้าปิดฝาล่ะคะเราปิดฝาสิปิดฝาแล้วเป็นยังไงคะ
ไม่ไหลนะอุ้ยไหลนิดนึงไหลนิดนึงไหลนิดนึง
อ๋อปิดฝาแล้วไหลนิดนึง ถ้าระหว่างปิดฝากับเปิดฝาล่ะ
ไม่ไหล
เปิดฝากับปิดฝาเป็นยังไงคะอันไหนไหลแรง
อันนี้
อันนี้อันไหน เปิดฝาใช่ไหมคะเปิดฝาไหลเป็นยังไงคะ เปิดฝาแล้วเป็นยังไงลีโอ
มันไหลเลย
เปิดฝาแล้วไหลไหมคะ ไหลแล้วถ้าปิดฝาล่ะคะ
ไม่ไหล
ปิดฝาแล้วเป็นยังไงคะ
ไม่ไหล
ไม่ไหล
วาด หนูวาดอัน หนูวาดเปิดฝาแล้วมันก็ ตรงนี้
เปิดฝาแล้วน้ำมันเป็นยังไงคะ
มันกระเด็น
มันกระเด็นกระเด็นไกลหรือกระเด็นใกล้
กระเด็นได้ตรงพื้น
มันไหลแรงหรือไหลค่อยคะ
ไหลแรง
แล้วถ้าปิดฝาล่ะคะ
ปิดฝาก็ ไม่ไหลแรง
ไม่ไหลแรงเพราะอะไรเปิดฝาถึงได้ไหลแรงคะ
ก็เพราะว่าลมมันเข้าไป
มีอะไรเข้าไปคะ
ลม
มีลมเข้าไปอ๋อมันความดัน
ความดัน
มันก็เลยไหลเป็นยังไงคะ
ไหลตรงนี้ ไหลไป ฝา
ตบมือให้เตชิดหน่อย ลีโอวาดอะไรมาคะ
แก้วน้ำ
หนูทำอะไรมาคะ
แก้วน้ำมันรั่ว
ทำไมถึงรั่วคะ
มีรู
มีรูเจาะรู แล้วมันเกิดอะไรขึ้นคะพอมันมีรูแล้ว
เอาเข็มมาเจาะแล้วมันรั่ว
รูไหนรั่วเป็นยังไงคะ รูอันไหนไหลแรงคะ ข้างบนหรือข้างล่างคะ ฮะ อันไหนไหลแรง อันบนหรืออันล่างคะ อันล่าง ทำไมถึงไหลแรงเอ่ย เปิดฝา มันก็เลยไหลแรง พอมันมีอะไรเข้าไปคะ ถ้าเราเปิดฝา มีลมเข้าไป โอเค อ่ะ ปรบมือให้ลีโอหน่อย แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ มันรั่วแล้วเป็นยังไงคะ น้ำมันเป็นยังไงคะ ไหลยังไงคะ ข้างล่างไหลเป็นยังไงคะ ไหลแรงค่ะ และเปิดฝากับไม่เปิดฝา ไหลเป็นยังไงคะ เปิดฝาไหลแรง แล้วถ้าปิดฝาล่ะคะ ไม่ไหลแรง โอเค ปรบมือให้พลอยหน่อย